ค่ะ
เราบอกว่าเศรษฐกิจการเมือง
อืม
ปกติการเมืองมามาคุม คนที่เป็นนักการเมือง ก็ ไม่รู้อะไรไม่ใช่มืออาชีพ
ค่ะ อา
เราต้องเอา มืออาชีพมาทำงาน
ค่ะ อ่า ผู้เชี่ยวชาญมีความรู้ชัดอืม
ผู้เชี่ยวชาญมาทำงาน เราจะเอาเศรษฐกิจนำ เราจะเป็นเศรษฐกิจเสรี
ค่ะ
รัฐะต้องเล็กเล็กลง แต่ความจริงแล้วรัฐะกับ
ค่ะ
นายทุนหรือเศรษฐกิจกลายเป็นคนคนเดียวกัน
อืม
พอกลายเป็นคนเดียวกัน มีอำนาจทั้งรัฐ
ค่ะ
มีอำนาจทั้งเศรษฐกิจ
ค่ะ
ใช้นโยบายแห่งรัฐเพื่อทำให้เศรษฐกิจเอื้อกับตัวเอง
ค่ะ อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่า ตัวของตัวแบบการพัฒนาที่มองเรื่องการเมืองกับเศรษฐกิจ มันก็เลยเทไปที่พวกพ้องของนักการเมือง
อืมๆ
ถ้าเรามองการเมืองมองเศรษฐกิจ มองสังคมหรือชุมชนและสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าเราละเลยสิ่งแวดล้อม
ใช่ ละเลยสังคมละเลยการศึกษา
เราละเลยสังคม เราละเลยทั้งหมดที่เป็นเรื่องของสังคม
อืมวัฒนธรรมประเพณีทั้งหมด
ถูกต้องครับ ทั้งวัฒนธรรมประเพณีสวัสดิการศีลธรรม
ศีลธรรม อืม
เด็กท้อง แม่วัยเยาว์เกิดขึ้นอย่างมากมาย
ค่ะ
ผู้หญิงขายตัวเกิดขึ้นมากมายนวดพริตตี้เกิดขึ้นทั้งประเทศ
อืม ใช่
นี่คือสิ่งที่เราละเลยด้านสังคม
ค่ะ
พอเราละเลยด้านสังคม ถามว่าตรงตรงนี้เนี่ยนักคิดนักต่อสู้มีไหม มีเยอะ
อืม ค่ะ
เราบอกว่าการเมืองกับเศรษฐกิจจับมือกันแข็งแรงเกินไป เราขอการเมืองมาจับมือกับสิ่งแวดล้อมได้ไหม
อืม
ถ้าการเมืองเอาการเมืองมาดูแลสิ่งแวดล้อม เราบอกว่าเป็นนิเวศวิทยาการเมืองได้ไหม
อืม
เราบอกเป็น Green Politics เป็นนักการเมืองสีเขียว
อืม
ทำนโยบายเพื่อ เพื่อที่จะมาดูแลสิ่งแวดล้อมเหมือนกับพรรคกรีนของเยอรมัน
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเราบอกว่าเราเอาสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวเลย แบบกรีนพีซ
อา
เราเอาธรรมชาตินิยม
ค่ะ
เอาธรรมชาติเป็นใหญ่
อืม
สังคมการเมืองเราไม่เกี่ยวได้ไหม
ค่ะ
มีแนวคิดนี้ก็มีอยู่ อาจจะไม่ได้รับความนิยม
ค่ะ
หรือเอาธรรมชาติบวกกับสังคมได้ไหม
ค่ะ
ก็ได้เหมือนกัน
อืมแต่
ในประเทศของภูฏานหรืออะไรหลาย
ณวันนี้ อืม ค่ะ
ๆ ประเทศที่
ค่ะ
มองเอาสังคมกับธรรมชาติ เราจะไม่ทำลายธรรมชาติ
อืมๆ
มองโกเลียเองก็เอาแบบนี้เหมือนกันเอาสังคมกับธรรมชาติ
เหมือนกัน ค่ะ
ก็มีหลายประเทศเหมือนกัน หรือสังคมอย่างเดียว เอาสังคมเป็นตัวตั้ง
อืม
อะไรก็เป็นเจตนารมณ์ของสังคม ก็มีหลายประเทศเหมือนกัน หรือสังคมกับ ตัวที่เรียกเศรษฐกิจ
อืม
ที่เรียกว่าเศรษฐกิจชุมชนหรือชุมชนาธิปไตย
ค่ะ
ก็มีแนวคิดเหมือนกัน แต่ว่าพวกนี้อ่อนด้อย
อืมๆ
แนวคิดมากมาย ทั้งหมดทั้งมวล
อ่อนด้อยเพราะ
อ่อนอ่อนอ่อนแรงเมื่อเทียบกับนักการเมืองกับเศรษฐกิจ
อืม เศรษฐกิจ อืม
เพราะเศรษฐกิจสามารถจ้างผีมาโม่แป้งได้
ค่ะ
สามารถจ้าง ผู้ประกอบการเล็กๆมา
อืม
ช่วยเหลือตัวเองได้ภายใต้เงื่อนไขที่ว่าถ้าไม่เป็นพวกก็เป็นศัตรู
ค่ะ อืม
แค่นั้นเอง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
พอแปรรูปออกมาแล้วเนี่ย เห็นไหมครับว่าทรัพยากรที่เป็นของ สังคมประชาชน
ค่ะ ประเทศชาติ
และสิ่งแวดล้อมถูกทำลายอย่างย่อยยับภายใน
ค่ะ
ยี่สิบ ปี
ค่ะ
นี่นับเพียงแค่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึงปัจจุบัน
ค่ะ อืมห้าเจ็ด
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงปัจจุบันก็
อืม
ไม่ถึง ยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบ กว่าปีแค่นั้นเองนะครับที่ว่าแปรรูปเราพูดถึงว่าแปรรูป
ค่ะไม่ถึงอืม
เป็นของเอกชนพอแปรรูปไปแล้ว ถามกลับไปว่า มีอะไรที่ดีขึ้นบ้าง
มีอะไรไหมคะ
อันที่หนึ่งก็คือว่าเราก็จะมีนักการเมืองที่รวยติดลำดับโลก ตั้งหลายคน
นั่นดี อ่า ใช่
แต่สิ่งที่ แย่กลับไป
ค่ะ
พอมีเงินมากก็ไปจ้างคนมาเป็นคนที่สนับสนุนมากอบโกยมาสนับสนุนมาอะไรก็ตาม
มากอบโกยไปอีก อืม
ในขณะเดียวกันมีเงินมาก
ค่ะ
ก็เกิดกับความคิดที่ว่า พวกพ้องตัวเองเท่านั้นจึงจะดูแล
ค่ะ
ใครเลือกผมผมดูแลเต็มที่ใครไม่เลือกผม งบประมาณของคุณก็ตามแต่ผมก็จะไม่ให้คุณ
ค่ะ
ประเทศไทยมีทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด แต่ละจังหวัด ก็ประชาชนก็จะทำงานเราถูกดึงเอาผลงานของเราเก็บไป ในรูปของภาษีทางตรงทางอ้อม
ค่ะ
ภาษีทางอ้อมก็คือการซื้อขายสินค้าที่เกิดขึ้นในแต่ละจังหวัด ภาษีตรงนี้ ถูกดูดมาที่ส่วนกลางพอส่วนกลางบริหาร จังหวัดไหนให้ผมผมให้จังหวัดนั้น
ค่ะ
นี่ไงนี่คือการแปรรูป
อืม
การแปรรูปที่มีอำนาจรัฐเป็นตัวตั้งพอมีอำนาจรัฐเป็นตัวตั้ง จะต้องมีการผดุงไว้ซึ่งอำนาจ
อืมอืม
ก็ต้องไป จ้าง
ค่ะ
บริวาร
ค่ะ
ที่เรียกว่าสส
ค่ะ
สสก็ต้องไปจ้างประชาชน
อืม อืม
มา
เป็นหัวคะแนน
เป็นหัวคะแนนประชาชนที่เป็นหัวคะแนน
ค่ะ
ก็ต้องไปซื้อ
ค่ะ
คนมาเลือก
ค่ะ
ถ้าไม่เลือกก็สั่งสอน
ค่ะ
คนที่เป็นหัวคะแนนให้พรรคอื่นก็สั่งสอน
ค่ะ
สั่งสอนแบบเบาก็ว่ากันไป
อืม
แบบเบาก็ข่มขู่แบบหนักก็ทำร้ายร่างกาย
ค่ะ
นี่นี่คือภาพที่เกิดขึ้นฉะนั้นสังคมมันก็เลยเกิดภาวะของการแตกแยก
ค่ะ
เพียงเพราะเอาทรัพยากรที่ควรเป็นของคนทั้งแผ่นดิน
อืม
ให้กลายเป็นทรัพยากรของเอกชน
ส่วนบุคคล อืม
พอเป็นของเอกชนก็มีคนที่ทำตัวเป็น
เจ้าของ
เจ้าของบิ๊กบราเธอร์ขึ้นมาจัดการซะนี่ครับ
เออ ค่ะ ค่ะ ทีนี้พอสิ่งที่เกิดขึ้นจุดเริ่มต้นของการแปรรูปรัฐวิสาหกิจก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาความแตกแยกของสังคมไทยด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ
สิบ กว่าปีที่ผ่านมามันถูกสั่งสั่งสมความเลวร้ายสารพัดรูปแบบ จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องของการแปรรูป แต่ว่ามองไปถึงองค์กรหรือว่าหน่วยงานอื่นๆย่อยที่อยู่ในสังคมประกอบกันขึ้นเป็นประเทศ เป็นสังคมเป็นชาติ มันเสื่อมถอยลงไปหมดเลย เราจะแก้ปัญหายังไง
การที่แก้ปัญหา เป็นเรื่องที่ มันมีอยู่สองสามทาง ทางที่หนึ่งก็คือเราเดินย้อนกลับ ปกติกันเราพูดถึงปัญหาอะไรก็ตาม เราบอกว่าในเส้นทางที่มันมีปัญหา เราจะมีสองทางที่จะแก้ปัญหาเท่านั้น
ค่ะ
ทางที่หนึ่งเราเดินย้อน รอยกลับมา หาจุดที่เราเดินผิด
อืม
เส้นทางที่เราเดินหลง กับทางที่สองก็คือว่าเราหาทางใหม่
อืม
เปลี่ยนเส้นทางที่เรารู้ว่าเดินข้างหน้ามันคือเหว เราเปลี่ยนเส้นทางเดินเลาะเหวเข้าไป
ค่ะ
อ้าวตอนนี้เรามีทางเลือกสองทาง
อืม
หนึ่งก็คือว่า หาแนวคิดแนวทางใหม่ๆ
ค่ะ
สองเดินย้อนกลับมาแต่
ค่ะ
ทั้งสองทั้งทั้งหมดทั้งมวลมีอันเดียวที่เราละเว้นไว้ก็คือว่าเส้นทางที่มีอยู่แล้วเป็นยาพิษ เราจะไม่กินยาพิษซ้ำเราจะไม่ยอม
อืม อืม
โง่เป็นครั้งที่สอง
ค่ะ
เราจะไม่ดับเบิลโง่ให้กับตัวเอง
เราจะไม่เสียรู้เป็นครั้งที่สอง
ฉะนั้น เอาละสิตอนนี้ ตรงนี้เองทุกภาคส่วน ของสังคม ต้องมาคิดกันว่า เราจะเดินเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา หรือเราจะเดินย้อนกลับมา
ค่ะทีนี้เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาหรือเดินย้อนกลับก็ตามแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือเรื่องของการเมืองที่มารวมกับเศรษฐกิจ
ครับ
การเมืองสามารถที่จะ บงการเศรษฐกิจให้เป็นไปตามที่การเมืองต้องการได้
ใช่ครับ
สะท้อนผลประโยชน์กลับมาให้กับการเมืองด้วยการบงการเศรษฐกิจ
ครับ
ตอนนี้มันฝังรากลึก มากลงไปแล้วเราจะถอนรากถอนโคนการเมืองเศรษฐกิจให้มันแยกออกจากกันยังไง
คือทฤษฎีการถอนรากถอนโคนก็มีนะครับ
ค่ะ
ในแนวคิดที่เรียกว่า radical ก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงแบบถอนรากถอนโคน
อืม
ทีนี้การจะเปลี่ยนแปลงแบบนั้นได้เนี่ย แนวคิดอันที่หนึ่งก็คือว่าเราต้อง ทำให้ตรงเนี้ยมันเฉาตายก่อน การที่เฉาตายเนี่ยก็คือว่าอันที่หนึ่ง จะต้องมีการตัดท่อน้ำเลี้ยง
ค่ะอ่าตัดท่อน้ำเลี้ยง
เขาเรียกว่าการ การต้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นคนชนบทก็ต้นไม้ใหญ่ๆ
ค่ะ
เราจะทำตายแล้วก็ไปเลาะเปลือกมันรอบๆนิดเดียวเองนะนิดเดียว
อืม ค่ะ ค่ะ
กรณีของการที่เป็นตัวของแปรรูปรัฐวิสาหกิจตรงนี้เอง
ค่ะ ตัดท่อน้ำเลี้ยงยังไง
เราต้องตัดท่อน้ำเลี้ยง เราก็จะมีสิ่งหนึ่งที่ ต้องดูในกฎหมายที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการค้าเสรี
ค่ะ
ตัวที่มีแปรรูปตรงนั้นตอนนี้เขาขยายอำนาจ เขาไปซื้อ อ่าอย่างปตทเขาไปซื้อเจ็ตเขาไปซื้อสารพัดอัน
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะทำการ ป้องกันการมีคู่แข่ง
อืมต้องการผูกขาด
ต้องการผูกขาด พอผูกขาดปุ๊บแปลว่าตั้งราคาได้ ตามใจฉัน
ค่ะ
ในการตัดท่อน้ำเลี้ยงนี้ตรงนี้เอง จะต้องมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าการดำเนินงานคู่ขนานของภาคประชาชน เราเห็นมีภาคประชาชนหลายๆคนบอกว่า องค์ความรู้เรื่องการกลั่นน้ำมันเป็นเรื่องกระจอก
อืมค่ะ
ประชาชนทำได้
ค่ะ อืม
ความรู้เรื่องเคมีกระจอก
อ่าคนไทยทำได้
ประชาชนทำได้
ค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้เองสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเองก็คือภาคประชาชนเริ่มต่อสู้โดยการใช้ น้ำมันดีเซลที่เรียกว่าไบโอดีเซล
อืมค่ะ
มีการเอาปาล์มมาทำน้ำมัน
ค่ะ
เอามะพร้าวมาทำน้ำมัน
ค่ะ
ผสมน้ำมันก๊าซเข้าไป
ค่ะ
ปรากฏว่าไอ้พวกนี้ไม่ยอม
ใช่
พอไม่ยอมปุ๊บ ทำตาม
ค่ะ
มีไบโอดีเซลขายด้วย
อืม
เออแล้วก็มีเออโดยใช้เพื่อซื้อ
ค่ะ
ปาล์มมาเพื่อซื้อตรงนี้มา
ค่ะแล้วก็จดลิขสิทธิ์ด้วย
ในขณะเดียวกัน จดลิขสิทธิ์ป้องกัน
อืม อืม
คนที่จะทำก็พัฒนาต่อลำบาก
ใช่
นั่นคือแต่ว่านั่นคือเราต้องให้เครดิตว่านั่นคือการลุกขึ้นต่อสู้ในครั้งแรกๆที่เรายอมรับว่า น้ำมันจากพื้นดินใต้พื้นดินที่เป็นของคนทั้งแผ่นดินคนทั้งโลกถูกดูดขึ้นมาเป็นผลประโยชน์ของคนบางคนตอนนี้เอาเอาน้ำมันที่เกิดขึ้นบนดิน
ค่ะ อืม ค่ะทดแทน
มาทดแทน เอาละ ในทางเทคโนโลยีทำได้
ค่ะ
เอาใต้ดินเลย
อืม
น้ำมันที่อยู่ใต้ดิน ประชาชนเองถามว่ามันสูบยากเหรอมันไม่ได้ยาก
ค่ะ
ที่ดินของประชาชน
ค่ะ
แต่ว่าพอจะสูบน้ำมันปุ๊บอ้าวกลายเป็นว่า
ได้สัมปทานไปแล้ว
ได้สัมปทานไปแล้ว
เป็นของเจ้าของสัมปทานผู้ได้รับสัมปทานเออ
เป็นของเจ้าของสัมปทาน ทั้งที่ที่ดินที่เป็นโฉนด
ค่ะ
มูลค่าเอ่อที่ประมาณสักร้อยไร่พันไร่เนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นของประชาชนประชาชนเจาะไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าลึกเข้าไป สี่ร้อยถึงหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยกลายเป็นของคนอื่นไปละ
อืม ค่ะ
ตรงนี้ มีการดูในเรื่องของข้อกฎหมาย
อืม
ว่า ถ้าเป็นของรัฐ ถ้าวลีอยู่ตรงนี้ฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นของรัฐ ประชาชนทำไม่ได้ แต่นี่คือความขัดแย้งระหว่างเอกชนกับเอกชน
ค่ะ
มีข้อไหนที่บอกรัฐต้องเข้าข้างปตท
อืม มีไหมคะอาจารย์
ไม่มี
แต่โดยพฤตินัยเป็น
ปตทเป็นคนจ่าย ภาษี
ค่ะ
ก็จะได้สิทธิ์ในการที่จะเข้าไปแต่ตรงนั้นไม่ใช่แปลงของปตทไง
ค่ะอืม
ฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยเหตุผลใดที่ตัวเขาจะปฏิเสธถ้ามีการประชาชนจะเข้าไปเจาะเจาะแล้วก็สูบขึ้นมาแล้วก็ทำการกลั่นด้วยตัวเองตัวเอง
ค่ะ
กระบวนการตัวนี้เองตัวแบบมีภาควิชาการ มีประมาณสัก สามถึงสี่ มหาวิทยาลัยได้มีการทดลองและมีการ ทดลองกลั่นน้ำมัน
อืม
อ้าวเอาละเราบอกว่าตรงนี้ถ้าภาคประชาชนทำได้ มันก็จะเกิดการแข่งขันระหว่างบิ๊กใหญ่กับตัว
กับประชาชน
ประชาชนซึ่งตรงนี้เนี่ย
อ่า
รัฐต้องมีนโยบาย
ค่ะ
แค่ไม่ป้องกันหรือว่าไม่กีดกันก็ทำได้แล้ว
รัฐจะมีนโยบายยังไงในเมื่อรัฐกับปตทเป็นกลุ่มเดียวกัน
แค่คนของรัฐบางคนกับปตท.เป็นคนกลุ่มเดียวกันแต่ว่ารัฐในที่นี้เราจะดูรัฐในฐานะของของใครครับของคนที่เป็นคณะรัฐมนตรีหรือรัฐในฐานะที่เป็นคนที่ออกนโยบายคือนิติบัญญัติเราดูในสภาวะแบบนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่ปลอดรัฐ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปลอดนิติบัญญัติเป็นช่วงดีที่เราจะมาพูดถึงเรื่องกระแสการปฏิรูปการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบอบของสิทธิ์ระบบของสิทธิ์ที่ประชาชนจะเข้าไปถือครองพื้นที่แล้วก็ดึงเอาน้ำมันขึ้นมาแล้วก็กลั่นเป็นโรงกลั่นน้ำมันขนาดเล็กเราไม่ต้องการน้ำมันที่มากมายขนาดกระจายขายทั้งประเทศแต่เมื่อไรก็ตามที่น้ำมันถูกสูบขึ้นมาแล้วกลั่นขึ้นมาคุณภาพอาจจะด้อยกว่าสัก
อื ม ค่ะ อืม
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ราคาก็จะถูกลงกว่า
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
เพราะอะไรฮะเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเอากำไรไปขายให้ไปแบ่งให้กับ
ให้กับใคร
ให้กับใคร
ค่ะ
ตัวของ
ประโยชน์ทั้งหมดคนไทยจะได้รับ
ราคาที่มันจะสะท้อนก็คือราคาที่สะท้อนต้นทุนที่แท้จริง
อืม
ต้นทุนที่แท้จริงเขาคำนวณกันว่าลิตรหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง บาท
<chuckles> ค่ะ
นั่นคือกระบวนการที่เป็นน้ำมันดิบแต่ว่าพอเอาน้ำมันดิบออกมาแปรรูปเอามาเผามาทำนู่นทำนี่ทำนั่นเติมนู่นเติมนี่เติมนั่น
อาค่ะ ค่ะ
เดินเข้าท่อทำท่อให้มันสลับซับซ้อนโดยที่มีจำเป็นหรือไม่จำเป็นจ้างวิศวกรให้มันดูวุ่นวาย
อา ค่ะ
นี่คือค่าบริหารจัดการที่มัน
สูงบวกเข้าไป
สูงเกินกว่าความเป็นจริง
ค่ะ
ตรงนี้คือสิ่งที่จะต้องมาคิดกันถ้าภาคประชาชนทำได้ในโรงกลั่นขนาดเล็กซึ่งมีหลายประเทศเขาทำได้แล้ว
อืม
เพราะอะไรฮะเพราะว่าเขาตรงนั้นก็เป็นของระบบสัมปทานก็สัมปทานแต่นี่คือพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
ค่ะ ทีนี้พอสิ่งที่เราพูดคุยกันในเรื่องของการแปรรูปรัฐวิสาหกิจ ยกตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือการแปรรูปปตท.นะคะท่านผู้ชมคะ
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าหากว่ามีกระบวนการมีขั้นตอนในช่วงนี้ มีการคิดกันถึงเรื่องนี้ แล้วก็มีการดำเนินการไปพร้อมๆกับคำว่าปฏิรูปประเทศไทยในภาพใหญ่
ครับ
สิ่งที่คนไทยจะได้รับชัดที่สุด ให้ชัดเจนที่สุดคือคนจน ชาวนาเกษตรกรจะได้รับได้รับอะไรกลับคืนมาบ้าง
เอาง่ายๆเลยกันนะครับ
ค่ะ
ทันทีที่จ่ายค่าน้ำมันจากสี่สิบบาทหรือยี่สิบบาทอะไรเกิดขึ้นบ้างค่าขนส่งทั้งหมดทั้งมวลจะถูกลงครึ่งหนึ่งพอค่าขนส่งถูกลงครึ่งหนึ่งแปลว่าอะไรครับสินค้าที่ไปอิงกับค่าขนส่งทั้งหมดก็จะถูกลงเท่ากับค่าขนส่ง
ค่ะ
บอกว่าข้าวสารข้าวสารหรือกุ้งหอยปูปลา
อืม
ที่ออกมาจากทะเลเนี่ยราคาไม่เท่าไหร่หรอก
ค่ะอืม
แต่ที่แพงคืออะไรครับ
ค่าขนส่ง